ข่าวเรื่องของครูบาอาจารย์ให้ฟังครับเวลาไล่มาเต็มทีแล้ว สมพงษ์อูวันครับมาแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมเสียงชัดเจนไหมครับ
เช้าวัน เสียงชัดเจนครับไมค์ในตัวนี้ดีกว่าเดิมครับผมเช้าวันพุธที่แปดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาฟังข่าวดีหน่อยกันแล้วกันนะครับหลังจากที่ทำบุญกฐินแล้วก็มีความสนุกสนานในวันลอยกระทงแล้วนะลอยทุกข์ลอยโศกแล้วก็รับโชครับใจกันเรียบร้อยมาฟังข่าวดีจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเปิดเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติอนุมัติตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอแต่งตั้งข้าราชการประเภทบริหารระดับสูงนะครับเพื่อทดแทนตำแหน่งว่างและสับเปลี่ยนหมุนเวียนจำนวนสองรายด้วยกันนะครับรายที่หนึ่งก็คือนายทีพระวังคนันท์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับรายที่สองก็คือนายวีระแข็งกสิการรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็แต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งการ เปลี่ยนและการแต่งตั้งครั้งนี้ก็ถือว่าเพื่อประโยชน์ของทางราชการและก็การแก้ไขปัญหาต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการที่มีการปรับปรุงและก็มีการเปลี่ยนแปลงกันตลอดเวลาอยู่ในขณะนี้นะครับอ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านครับทั้งท่านที่พระวังคะนันท์นะครับในฐานะรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ท่านวีระแข็งกสิการในฐานะผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับข่าวดีล่าสุดเลยนะครับที่ลูกหลานเราก็จะได้รับรับประทานอาหารกลางวันได้ มากขึ้นและทั่วหน้าอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นไปตาม แนวทางนโยบายที่ต้องการอยากให้เยาวชนนั้นเป็นผู้ที่มี คุณภาพที่สมบูรณ์นะครับสุขภาพที่แข็งแรงล่าสุดนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับพร้อมกับคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารระดับสูงนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบเรื่องการปรับเพิ่มอัตราค่าอาหารกลางวันของนักเรียนชั้นเด็กเล็กจนถึงประถมศึกษาปีที่หกทั่วประเทศนะครับโดยมติที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการปรับค่าอาหารกลางวันให้กับสี่กลุ่มด้วยกันได้แก่โรงเรียนที่มีจำนวน นักเรียนขนาด หนึ่งถึงสี่สิบ คนเนี่ยก็จะได้ได้รับเงินค่าอาหารกลางวันสามสิบหกบาทต่อคนต่อวันนะครับนักเรียน สี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คนก็จะได้รับเงินค่าอาหารกลางวัน ยี่สิบเจ็ด บาทต่อคนต่อวันโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่หนึ่ง ร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็จะได้รับเงินค่าอาหารกลางวัน ยี่สิบสี่ บาทต่อคนต่อวัน และก็โรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับเงินค่าอาหารกลางวัน อ่า คนละ ยี่สิบสอง บาทต่อคนต่อวัน อ้าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับลูกหลานนะครับ เพื่อจะได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัด โดยท่านภูวินโพธิสาขาก็จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้แทนสมาชิกนะครับ และก็ในขณะเดียวกันนะครับ สหกรณ์มีการปรับปรุงพัฒนาใหม่นะครับ โดยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ไปกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ โดยสมาชิกมีก็สมัครเป็นแอปพลิเคชันของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ ก็จะสามารถได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์เงินเดือนเงินฝากเงินกู้ของสมาชิกนะครับ ติดต่อง่ายสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ หรือก็จะเพิ่มดูรายละเอียดได้เพิ่มที่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ นานๆจะมีมาทีนะ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดโดยท่านเรวัตรัตนาก็บอกว่าเหมือนกันนะ ตอนนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษาจะยกเลิกการใช้ใบเสร็จ แต่จะให้สมาชิกนั้นเข้าสู่ลิงก์ของสหกรณ์ก็คือ เค เอ็ม ที กรุ๊ป ดอท คอม ก็จะสามารถดูข้อมูลของสมาชิกได้รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับท่าน สวัสดีครับ
เฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านต้องแสงดาวเฟอร์นิเจอร์นี่คือ
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน เวลาสี่นาทีสี่สิบสี่วินาที <laughs> ไม่ถึงนะห้านาที นะครับอ้าวก็สบายๆสำหรับห้านาทีเพื่อนครูของเรา นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับสำหรับสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ มีเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ในการยุคข้อมูลข่าวสารเปิดแอปพลิเคชันสามารถ ลิงก์ข้อมูลต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย เป็นไงครับเมื่อคืนนี้สำหรับประเพณีลอยกระทงนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองประเพณีที่ดีงามของประเทศไทยสุขสันต์วันลอยกระทงท่านใดมีทุกโศกโรคภัยสิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ไหลไปกับสายน้ำในวันลอยกระทง เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปชมขบวนแห่ลูกหลานของเรา นะครับแล้วก็ได้ร่วมพิธีบูชาขอขมาแม่น้ำสงครามหรือว่าแม่น้ำคงคาเนาะ นะครับเรียบร้อยไปแล้วคนก็โอ้เยอะเหลือเกินเมื่อคืนนี้แต่ที่สำคัญนะครับเจริญพรก็เผยแพร่ไปใน ผู้จัดการนะครับหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ อินโฟกราฟิกเขาบอกว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงคืนวันลอยกระทงเมื่อคืนนี้นะครับทางผู้จัดการอินโฟกราฟิกเนี่ยเขาถ่ายรูปมาอุ้ยนะครับกลมสวยงามเลยทีเดียวนะครับทางช่องเจ็ดก็เหมือนกันนะครับอ้าวผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับประเพณีลอยกระทงของ ชาวไทยของเรา แต่ที่เป็นข่าวฮอตตลอดก็คือนะครับเด็กที่เป็นไงครับบึ้ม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 เด็กป หกเจ็บสองคน นะครับเอาระเบิดปิงปองไปโรงเรียนยังไงเนาะลูกหลานนี่ เอ้ยนะครับต้องระมัดระวังเนาะอะไรที่มันไม่ดีไม่งาม ช่องเจ็ด เอช ดี ออนไลน์วันนี้บอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดคือการเห็นตัวเองมีความสุขโอ้ใช่เลยใช่เลย เห็นตัวเองมีความสุขพัฒนาตัวเองเสมอเพื่อเปิดโอกาสดีๆให้ตัวเอง วิธีเดียวที่จะเรียนรู้และเติบโตได้คือการเรียนรู้ในสิ่งที่เราทำพลาด ปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับจนจนจน จนแปลว่ามีน้อยนะครับไม่ได้แปลว่าทุกข์ รวยแปลว่ามีมาก ไม่ได้แปลว่าสุข จะดื่มน้ำจากขันทองคำหรือดื่มน้ำจากฝากะลา หากมีความพอใจ สุขย่อมเท่ากัน เพราะชีวิตคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเป็นข้อคิดจากเพื่อนหลายหลายท่านส่งมาทางไลน์ นครพนมระทึก พลุไฟระเบิดขณะรองผู้ว่าเปิดงานโอ้ยนะครับ เขาบอกเลยว่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้นะครับ อย่าไปใกล้เลย หลวงปู่มาบอกว่าไงท่าน อาจารย์พระอาจารย์วรงคตนะครับหลวงปู่มาบอกว่าไม่ต้องกลัวว่า ในอนาคตเวลาแก่มา จะไม่มีที่พึ่งอาศัย บุญนี่แหละ ที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของเรา เพราะนั้นก็สร้างกุศลไว้เยอะๆใช่ไหม หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าคนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้นต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นไปด้วย ต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูดให้มากกว่าสิ่งที่ควรพูด นะครับปักหมุดข่าวร้อนวันนี้นะครับเก้าพฤศจิกายนนะครับช่องเจ็ดสีจับตาเลื่อนวาระพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงนะจะเข้าวาระสองและสามวันนี้หรือไม่ ลุ้นยอด ลุ้นยอดเก็บกระทงถล่มทลายหลังคนกรุงอัดอั้นเที่ยวงานลอยกระทงล้นหลาม ร้องบริษัทประกันภัยปมจ่ายค่าสินไหม ชดเชยรถถูกน้ำท่วม ลุ้นระทึกกสทช.จะไฟเขียวซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกหรือไม่โอ้ถ้ามันแพงไปนี่ มันประมาณเท่าไหร่นะ พันห้าร้อย ล้านเนี่ยโอ้ นะครับถ้ามันแพงไปก็เซาเฮ้ยนะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกเพราะว่ามันไม่มีทีมคนไทยนี่นะ เขาสามารถดูที่สื่อ Facebook อ่า Google ได้สบายนะทูน YouTube ได้เลยแหละ นะถ้ามันแพงไปมัน นะครับมันมันเกินไปนะนะ <laughs> มันเกินไปก็อย่าไปซื้อนะเห็นเนาะ กำลังนั่งกินข้าวรถกระบะพุ่งชนเสียชีวิตอุ้ยนี่ที่เป็นข่าวเนาะ นะครับโดยเฉพาะบ้านที่ติดถนนหนทางโอ้ระมัดระวังลูกหลานขับรถเนี่ย นะครับขับรถขับเรือนี่งานลอยกระทงเมื่อคืนนี้ก็โอ้ยรถเยอะเลย นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ ต้องดูแลตัวเองนะครับวัยรุ่นไม่สนโลก ถือมีดดาบไล่ฟันกันกลางถนนนี้บ้านเมืองไทยไม่เป็นอย่างนี้บ่ นะครับประเทศไทยประเทศเมืองพุทธนี่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ มาที่ Workpoint Today นะครับเพจเพจ Workpoint Today วันนี้ กรุงเทพมหานครระดมสรรพกำลังทยอยเก็บกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้นะนะฮะศรีสงครามก็ไปออกกำลังกายเมื่อเช้านี่ก็ ว่อนเลยนะว่อนเลยเอาเอาช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บนะครับขอบคุณเทศบาล ท่านนายกโต้งนะครับท่านรองนะเมื่อคืนนี้มีโอกาสถ่ายรูปกับท่านรองท่านรองนายท่านรองนาย <laughs> ท่านรองเดียว ติดไฟเร็วๆเด้อติดไฟนะไฟออกกำลังกายนะนะที่บอกว่าจะมีงบให้ติดไฟ ที่ถนนน่ะนะครับ จันทรุปราคาในค่ำคืนวันลอยกระทงจากจุดชมวิวชั้นเจ็ดไอคอนสยามแม้ในช่วงแรกของการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งนี้ในพื้นที่กรุงเทพนะครับจะมองเห็นได้ค่อนข้างยากเนื่องจากมีเมฆบดบังทัศนวิสัยค่อนข้างมากแต่เมื่อพ้นช่วง เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเป็นไปตามพยากรณ์เลยเนาะ จับตาจับตาบอร์ดกสทช.นะครับวันนี้แหละวันนี้แหละจะเตรียมเคาะซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอด สดฟุตบอลโลกนะครับใช้เงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านเขาจะประชุมวันนี้แหละเนี่ยโอ้ยเนาะ นะครับดูก็ดูได้อยู่ก็ชอบอยู่อยากดูอยู่ฟุตบอลแต่ถ้ามันใช้งบเยอะเกินไปเนี่ยมันก็บ่อยากซื้อเลยเนาะบ่อยากดูเลย สินเชื่อ เช่า เช่าซื้อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ยังคิดดอกเบี้ยคงที่เหมือนเดิม และโปะได้เฉพาะปิดบัญชีเท่านั้นเออก็ลดน้อยนี่มีเงินไปปิดแล้วก็ลดหน่อยนะครับอย่างน้อยๆก็ลดสักสองสามหมื่นเป็นแสนก็ยิ่งดี นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ Workpoint Today บอกว่าการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐอเมริกาเพื่อเสียงนะครับเอาก็จับดาตาดูก็แล้วกันข่าวเกิดที่ไหนทุกมุมโลก นะครับเราสามารถรู้ได้นะครับภายในเวลาไม่ถึงสองนาทีนะเพราะว่าสื่อออนไลน์ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ เกาหลีเหนือปัดไม่คิดขายอาวุธให้รัสเซีย จวกสหรัฐหยุดใส่ร้ายทำให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสียนี่ เป็นเป็นประเทศที่เล็กก็จริงแต่ว่าเกาหลีเหนือนี่โห ไม่ยอมใครง่ายๆนะครับพิษเงินเยนร่วง คนญี่ปุ่นเริ่มมองหา iPhone มือสองแทน อ้าว เพิ่มค่าอาหารกลางวันนะครับชัดเจนแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ท่านสมพงศ์ก็ รายงานไปแล้วนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติวันนี้ นะครับอนุมัติปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันเด็กเล็กป หก ตามขนาดของโรงเรียนนะครับในอัตรา ยี่สิบสองถึงสามสิบหก บาทนะครับต่อคนต่อวันนะครอบคลุมเด็ก ห้าล้านแปดแสนคนทั่วประเทศนะครับเพิ่มเพิ่มอาหารกลางวันนะครับจำนวนนักเรียนหนึ่งถึงสี่สิบนี่สามสิบหกบาทนักเรียนสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนี่ยี่สิบเจ็ดบาท นักเรียน หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่บาทถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไปก็ยี่สิบสองบาทโอ้ยเพิ่มขึ้นบาทเดียวใช่ไหมเอาก็ยังดีนะสปสชเยียวยาแพ้วัคซีนโควิดสำหรับผู้มีสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาท โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ทางการแพทย์ นะครับคุยกันส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับบิ๊กป้อมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็จับตาครับจับตาสมรภูมิเลือกตั้งวันนี้นะครับเมื่อวานนี้นะฮะจับตาเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐอเมริกา ค้างคาวไม่ใช่อาหารนะครับแต่เป็นแหล่ง รวมเชื้อโรค อย่านำมาเปิดพิสดารเสี่ยงแพร่เชื้อโอ้ใครกล้ากินเนาะ <laughs> ผมไม่กล้ากิน เรื่องของที่ดินเป็นยังไงครับนายกรัฐมนตรีเผยคณะรัฐมนตรียกเลิกร่างกฎกระทรวง การได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวนะครับเรียกว่ายกเลิกไว้ก่อน นะฮะกรณีกฎหมายขายที่ดินให้ต่างชาตินะครับอะไรที่ประชาชน มีเสียงของประชาชนเยอะนะครับรัฐบาลก็ต้องเรียกว่าอะไรรู้จักถอยรู้จักถอย นะครับประวัติศาสตร์การเงินสหรัฐจีนทำไมเงินหยวน ยังครองโลกไม่ได้ อ่ามันก็ต้องมีที่ไปที่มานะ พีรพันธ์พร้อมรับพลเอกประยุทธ์ร่วมงานพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ยังไม่ชัดเพราะยังไม่ได้คุยพูดกันอ้าวเอาไปละ ทลายแหล่งผลิตยาแก้ไอปลอม สิบเอ็ด จุดในจังหวัดภูเก็ตนครศรีธรรมราชยึดของกลางมูลค่ากว่าเจ็ดสิบล้านบาท โอ้ยนะครับไม่รู้จะดูยังไงเนาะ ไม่รู้จะดูยังไงของปลอมไม่ปลอมเนี่ย ทุกวันนี้อันตรายมากๆเลยมีแต่ของปลอม YouTube Short รองรับการดูบนทีวีเฉพาะรุ่นใหม่ สองพันสิบเก้า ขึ้นไปอ้าว แต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับต่อไปอะไรต่างๆมันจะไปอยู่ในจออยู่ในมือถือ ลอยกระทงออนไลน์อย่ากรอกข้อมูลส่วนบุคคลเด็ดขาด เสี่ยงเป็นเว็บไซต์ปลอมมิจฉาชีพนี่ โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ถอนกฎหมายขายที่ดินให้ต่างชาติวิษณุยอมรับรัฐบาลพลาด นะครับไม่ชี้แจงรายละเอียดให้ประชาชนเข้าใจ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเผยว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงนะครับก็ถ้าไม่ใครไม่ได้ดูเมื่อคืนนี้ก็ดูอีกรออีกสามปีข้างหน้าโอ้นะครับที่เขาส่งมาสีแดง นะฮะก็แชร์ไปหลายแล้วนะครับมาที่เพจ The Standard เพจ The Standard วันนี้เรากำลังอยู่บนปากเหวเศรษฐกิจแบบไหนนะครับเมื่อวานนี้รายงานไปแล้ว วันที่เก้า วันนี้นะครับวันที่เก้าพฤศจิกายนเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดเก้ากำแพงเบอร์ลินล่มสลายนะครับวันที่เก้าพฤศจิกายนเมื่อคริสตศักราชหนึ่งเก้าแปดเก้าได้รับการยอมรับว่าเป็นวันที่กำแพงเบอร์ลินล่มสลายแม้การทำลายกำแพงอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ สามมิถุนายนคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์โดยระหว่างวันที่เก้าพฤศจิกายนถึงสิบสามมิถุนายนนะครับมาตรการควบคุมชายแดนยังคงถูกบังคับใช้นะครับแต่ไม่เข้มงวดเท่าในอดีตสำหรับกำแพงเบอร์ลินเริ่ม สำหรับการก่อสร้างกำแพงเบอร์ลินเริ่มขึ้นเมื่อสิบสามตุลาคมเมื่อเมื่อปีหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับเพื่อแบ่งแยกพื้นที่สามส่วน ที่ควบคุมโดยฝรั่งเศสอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาแต่ในที่สุดก็ต้อง ถูกทำลายลงไปกำแพงเบอร์ลินเป็นสัญลักษณ์แห่งสงครามเย็น และวันนี้และวันที่มันล่มสลายถูกนับเป็นวัน สิ้นสงครามเย็นโอ้โหถูกทำลายลงไปนะ นะครับประเทศเดี๋ยวนี้ไม่มีพรมแดนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพรมแดนทางด้านสื่อเทคโนโลยี นะครับ The Standard เนี่ยโอ้ยนะครับมี ประเพณีลอยกระทงทั่วประเทศเลยนะครับที่เขาถ่ายทอดนะครับที่นำมาทั้งในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ มาที่เพจ เพจ The Standard แล้วเมื่อกี้นี้นะครับมาที่เรื่องของกีฬาบ้างนะครับกีฬา นะครับจาก True ไอ ดี Sport กีฬาเมื่อคืนนี้น่าจะเป็น นะครับคาราบาวครับนะแต่ไม่มีมีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์นะจะเป็นการถ่ายทอดทาง True True ไอ ดี นะครับก็น่าจะมีผลมาแล้วล่ะนะครับน่าจะมีผลมาแล้ว นะครับในเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ได้ชม หรือเอาคืนวันที่เก้าคืนวันที่เก้าคืนวันที่เก้า ใช่ไหมคืนวันที่เก้าก็คือคืนวันนี้แหละ นะครับคืนวันนี้แหละ นะครับอ่าก็เป็นกีฬาระดับโลกนะที่ทราบมานะครับเมื่อคืนนี้ก็ เลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะนิวพล็อกโอ้นะครับก็มีผลอยู่นะ ลาลิกาสเปนเอลเซ่แพ้ คิโลนาหนึ่งประตูต่อสองแอต แอตเลติกบิลเบานะครับชนะ มายาโคลิต สามศูนย์ แล้วก็โอโซซูมาแพ้บาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อสอง นะครับเราก็สามารถที่จะดูในสื่อได้นะครับถ้าเราไม่ ได้ ดูทาง โทรทัศน์นะครับกันโชซิลิเอ ของอิตาลีนะครับนาโปลีชนะเอมโปรี สองศูนย์ สเปเชียเสมออูเดเช่ หนึ่งหนึ่ง โครเมเนตนะครับเสมอเอซีมิลานศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ของเยอรมันก็บาเยิร์นมิวนิกโอ้โหถล่มเลยนะครับหกประตูต่อหนึ่งวอเดอร์เบรเมน นะครับเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับ บาเยิร์นบาเยิร์นฟุตบอลคาราบาวครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเลสเตอร์ชนะนะอ้าวอันนี้ก็เป็นข่าวกีฬา นะครับมาดูที่เพจอื่นๆบ้างนะครับมีเพจ เวิร์กพอยต์ช่องเจ็ดและกรุงเทพธุรกิจเรื่องธุรกิจเป็นยังไงวันนี้ กรุงเทพธุรกิจนะครับเงินบาทแข็งค่าแตะ สามสิบหกจุดเก้าเจ็ด บาทหลังดอลลาร์ หลังดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าและก็มีเงินไหลเข้าตลาดพันธบัตรไทยจำนวนมาก แข็งขึ้นมาอีกแล้ว หยุดหยุดขอโทษเกินพอดีในที่ทำงานเลือกใช้ประโยคที่สร้างสรรค์แทน sorry sorry อ๋อ มันเกินพอดีไปใช่ไหม ถ้าขอโทษมากไปมันก็ไม่ดีมันต้องมีอะไร ต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางกรุงเทพธุรกิจบอกว่าความสุข ความสุขเงิน และเวลา นะครับ ทำความรู้จักกับ เอเปก แบบเบาๆอ๋อ เอเปก ก็จะมีการประชุมที่ประเทศไทย นะครับในเร็วๆนี้ใช่ไหมในเร็วๆนี้นะครับที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับผู้นำระดับโลกเนี่ยโอ้มาเยอะเลย นะครับ มาทางข่าวทางด้านการศึกษาบ้างนะครับจากเพจศึกษาธิการสามร้อยหกสิบองศานะครับราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนเผยแพร่พระราชบัญญัติแก้ไขคำสั่งคสชที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ การปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการก็อย่างที่บอกแล้วนะครับกสจจังหวัด ตอนนี้ก็จะมีคณะกรรมการ ในเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหาเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการครุสภา จำนวน ยี่สิบสี่ รายนะครับเอาใครเป็นใครก็เข้าไปดูนะครับที่เพจ นะครับของกระทรวงศึกษาธิการแต่ที่น่าดีใจที่สุดกับลูกหลานของเราก็ท่านสมพงษ์รายงานไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่มงบอาหารกลางวัน เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับต่อเติมต่อยอดนะครับเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ